โอ้ย ปลาเข็งใหญ่ คน นี่ โอ้ย โอ้ เห็นแล้ว ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้ายเขยเพิ่นบอกว่ามีปลาน้ำข้นอยู่ไฮ่ตัวนี้ หันไปลูก แต่ว่าพิกัดจักอยู่ไส เพิ่นบอกว่ามันสิอยู่กลางๆ มันสิได้ยินเสียงกองแกงกองแกง แต่ว่ามีคนย่างไปก่อนแล้วแหละ อย่าว่ากันเด้อว่าย่างเหยียบข้าวเนาะ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้เป็นข้าวของคุณแม่นะ ข้าวหยังน้อนี่เนาะ ข้าว ดูตรงนี้ไป เดินมาค่ะ อย่าบาปเด้อ นี่ เห็นแล้วทุกคน เอาธรรมดาเด้อ นี่ทุกคนจ้ะ ได้ยินเสียงเป็นปลาดิบๆๆๆ แต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ อุปกรณ์เราก็จะมีคุแล้วก็อันนี้ อู้ เยอะอะทิว เก่งค่ะ ได้เรื่องของเรื่อง เสียงหยัง ปอ โอ้ย นี่เด้ ไผลงก่อนนี่ อือหือ ปอ มันคือน้ำมันยังหลายอยู่เลย เนาะทิว นี่เด้อ นี่ นี่บาทแรกก็ได้เลย เห็นแล้วค่ะ สัดๆ ทิวเพียบเลย เฮ้ย โอ้ย เพียบเลยพี่น้อง เอามา อาบน้ำละ เออ หันแหละไปหันโลด โอ้ย เด้อทุกคน ตรงนี้เด้อ บ่ต้องเฮ็ดเบิ่งอาย เบิ่งปลา โอ้ย ทิว ทิวปลาดุก ทิวหันมาเห็นอยู่ว่า โอ้ย ปลาเข็งใหญ่ อันนี้คือคนละวันนะคะ แต่เสื้อนี่จะเป็นเสื้อที่ไอ นี่ เบิ่งในกล้องครับ เสื้อที่ไอใส่หาปลา โอ้ ทิว โอ้ เยอะมากทิว ยังงมอยู่บ่ บ่มากฮะ เบิ่งเด้อตรงนี้เด้อ โอ้ มือมาอีกทิวเอ้ย ตรงนี้ คือว่าน้ำมันแห้งแล้ว ต้องชวนยายวินมาแบบนี้เรามัก เห็นแล้ว
เห็น
นี่นะคะทุกคน โอ้โห ทิว มีแต่ปลาเข็ง เออ นี่ โอ้ย ปลาใหญ่ทิว นั่งเลยบ่วะ กางเกงขาดเนี่ยเด้อจ้ะ เดี๋ยว ตรงนี้ไหม คือหลายนี่ไหม หรือว่าอยู่ในนี่เด้อ
ปูน
ไป
ไปเลย
ให้ใส่กางเกงนะ อ้ายบ่ใส่ <laughs> โอ้ย บ่ให้เบิ่งเลยเด้อบัดนี้เด้อ เบิ่งได้ตรงนี้เด้อ เบิ่งตรงนี้เด้อ ป๊าด ปลาเป็นหมื่นอะ คือแบบ มันเยอะมากอะทุกคน ป๊าด เบิ่งนี่เถอะ แป๊บเดียว ปู๊ด สาม ปลาตัวนี้ใหญ่กว่าปลาตรงที่อ้ายเอา เพราะว่าน้ำมันหลาย เพิ่นก็สิลี้อยู่ตามกกข้าวนี่แหละจ้ะ แต่ว่ายังบ่มีไผกล้ามาเอา เพราะว่ามันยังบ่ได้เกี่ยวแหม โอ้ เที่ยวที่ปลาใหญ่ ทุกคน นี่ โอ้ย ปลาดุก ปลาดุกว่าซั่น เอาไปจามกินกับอิหยังฮะ ว้าว ป่านี้เคยมีปลาข่อได้อยู่ในเดียว เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพายายวินมา ยายวินละมักแบบนี้ อุ้ย ไปใส่แล้วเทียว อื้อหือ นี่เดี๋ยวปลาดุก
ใส่ปลาดุก
นี่ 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 เร็ว อุ้ย มาหาจับ เจ็ด ฟาดตีนเลยหลานข่อย เกือบฟาดหน้าหน้า ได้ทุกบาท ตัวใหญ่ไปไวๆ ตัวน้อยก็สิหมดอยู่ตาม สอง นี่จ้ะ มันสิอยู่แบบนี้ มา หยับมา ใส่ นี่ อีหลีนี่
เออ
สองค่ะ โอเค ไปซ้ำ โอ้ ทิว ตัวนี้ โอ้ย อยากเมบดิ อยากเมบดิพี่น้อง
ไปแล้ว
เปลี่ยนที่ก่อนเด้อจ้ะ ส่วนมากแล้วสิเป็นปลาเข็งเนาะ แต่ก็หลายเด้อ ต้องให้มันน้ำแห้งกว่านี้อีกก่อนจักหน่อย ก็ได้ทุกบาทจ้ะ บาทนี้บ่ได้ อันนี้เบิ่งเด้อหำเด้อ เพิ่นเห็นค่ะ เบิ่งนี่ เพิ่นเห็นได้ยัง นี่เด้อ โอ้ย ตรงนี้เราแบ่งเลย แบบเป็นแบบนี้เลย เอามา เบิ่งเด้อหำเด้อ ใกล้เลย แต่ก่อนนี่ปลามันลงฮูม่วนม่วน ปลาหลายขนาด บ่อนเต็มอยู่ เอ้า มันไปไสทิว มันหนีฮะ มันลงฮู เสียงบ่อนพัดพลึก ตามบ่ทันเหรอ ค่ะ หกสระเบ้อ ตัวน้อยแท้ แป๊บเดียว เอาไปขายลอยกระทง ฮอยตีนอีทิว ทิว แดงแล้ว เห็นปะ มันเหมือนมันเล่นกับเราเลยนะ แหวกทางใด แหวกจังใดนี่ ใส่ปลา โอ้ มุดแบบต่ำเลยตรงนี้ เยอะด้วยนะ ตัวนี้ เมบเลยบ่ฮะทิว ใช่ปะ บาดเหงื่อแตก ไปแบบยาวๆเลยนะคะ วันนี้ ตัดต่อครั้งเดียว โห คือบ่อนใหญ่แท้ อยู่ไส โอ้ ทุกคน จับปลา หันเวลาอยากสู้เขาเจ้าไปหมด อยู่บ้านเรา ก็ขึ้นตามตีนเต็มอยู่ จักสิเอาตัวใดก่อน เอาเต็มตะกร้านี่ก็พอแล้วค่ะ มันนี่บ่เอาหลายดอก โอ้ ตัวนี้ใหญ่ครับ พอดีปิ้ง โอ้ ตัวนี้ไปซ้ำ หนึ่ง สอง มักลี้อยู่ในกกข้าวจ้ะ บ่หมดดอกมื้อนี้เนาะ หามเนาะ เบิ่งทรง เดี๋ยวนายสิจะตรงนี้ก่อนเด้อ โอ้ ตาย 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 เบิ่งตรงนี้จ้ะทุกคน สองมือเต็มๆ โอ้ยเนาะ จะปล่อย จะปล่อย โอ้ เห็นแล้ว ว้าว นั่ง อ้ายนอนแล้วเด้อจ้ะ เกือกแล้ว เต็มที่แล้วจ้ะ ไปซ้ำ บ่เห็นปลาข่อแน่เนาะ เที่ยวเนาะ หกสระเบอ เอ้ย ตรงนี้เด้อ หนังเมบแล้ว เอ้า ปลาน้อย พยายามไม่ให้มันบังหญ้าด้วย ม่วนเด้อพี่น้อง เมฆแบบว่านี่แฮงม่วนนี่ หนักนะ อุ้ย ตะคริวกิน ไปไสล่ะ โหน ความว่อน โอ้ย โอ้ กองเต็มเลย โอ้ย เถียงไป งมไปจ้ะ โอ้ เอ้า น้อย มันก็วนอยู่ที่เดิมๆ แบบนี้แหละ มา ค่อยเปลี่ยนละ ไปเรื่อยๆ ถอดเกิบบูทดีกว่า ค่อยเว้าเนาะติว เอาอยู่บ่เกิบ โอ้ เห็นยังใส่ได้ แม่นละ แล้วไปเกี่ยวข้าวไผ